สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเครื่อง Epson นะครับที่เป็น body นี้นะครับคลิปนี้เนี่ยผมอยากให้พี่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับมันมีประโยชน์มากๆนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะครับรุ่นที่เป็น body นี้ดีกว่าครับจะมีปัญหาในลักษณะนี้ถ้าใครเจอปัญหานะครับก็คือปริ้นนะครับบางทีสีออกบ้างไม่ออกบ้าง ทั้งที่เราใช้งานอยู่ประจำนะครับผมใช้งานแทบทุกวันเลย แต่พอเราสั่งล้างหัวพิมพ์มันก็ใช้งานได้ แต่พอเราไม่ได้ใช้สักสองสามวันหรือปริ้นหรือปริ้นติดต่อกันจำนวนเยอะๆแล้วสีเริ่มขาดเริ่มหายนะครับผมรุ่นนี้นะครับรุ่นที่เป็น body นี้ใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับชุดปั๊มจะมีปัญหานะครับบางคนอาจจะแก้ไขปัญหาผิดนึกว่าหัวมันตันเอาหัวออกมาล้างล้างแล้วมันก็ใช้งานไม่ได้ล้างแล้วอาจจะทำให้เครื่องช็อตหรือมีปัญหานะครับ ให้เบื้องต้นนะครับให้เราเช็คตัวปั๊มนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูชุดปั๊มนะครับ อันนี้คือชุดปั๊มที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับผม ส่วนมากนะครับจะเจอปัญหากันนะเบื้องต้นวิธีเช็คง่ายๆนะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะเช็คเองนะครับให้เรานะครับทำการถอดตรงนี้ออกมานะครับผมเขาเรียกว่าสายหมึกทิ้งที่อยู่หลังเครื่องนะครับยกเครื่องขึ้นแล้วถอดออกมานะครับเราใช้สลิงเรานะครับผม เนี่ยสลิงแบบนี้นะครับสลิงของเราเนี่ยเสียบเข้าไปในรูตัวนี้นะครับแล้วดูดนะครับผม แล้วดูดนะครับ นะถ้าดูดนะครับแล้วมันสามารถ นะครับ ดูดน้ำหมึกมาได้แบบนี้แสดงว่าปั๊มเนี่ยใช้งานได้แต่ถ้าเราดูดนะครับไม่สามารถดูดน้ำหมึกแบบนี้ได้นะครับหรือดูดแล้วมามาแต่ลมนะครับแสดงว่าตัวปั๊มตัวนี้ครับ มันประกบหัวพิมพ์ไม่สนิทโดยปกติแล้วนะครับเวลาเราเลิกใช้งานเวลาเราปิดเครื่องไอตัวหัวตัวเนี้ยหัวพิมพ์ตัวเนี้ยตัวรับหัวพิมพ์ตัวนี้ครับมันจะขยับนะครับผมมาอยู่ฝั่งปั๊มนะครับ พอมาอยู่ฝั่งปั๊มไอ้ปั๊มตัวนี้ครับมันก็จะประกบหัวพิมพ์ไว้นะครับผม มันจะประกบหัวพิมพ์ไว้ในลักษณะนี้นะครับในลักษณะนี้เวลาเราสั่งคลีนนิ่งหรือล้างหัวพิมพ์ใช่ไหมครับไอ้ปั๊มเนี่ยจะขยับมาปุ๊บแล้วมันก็จะ ดึงตัวเองขึ้นมาให้ติดกับปั๊มนะครับปั๊มก็จะทำการรีดน้ำหมึกดูดนะครับดูดน้ำหมึกนะครับจากหัวพิมพ์นะครับจากสายแท้งเนี่ยลงหัวพิมพ์แล้วมาทิ้งทางด้านหลังถ้าปั๊มตัวนี้นะมันดูดหมึกไม่ได้หรือมันมีลมเข้านะครับ มันก็จะไม่สามารถดูดน้ำหมึกจากตัวแท้งนะครับลงหัวพิมพ์ได้ทำให้ตัวหัวพิมพ์ไม่ออกนะครับผมเบื้องต้นเราก็ test แบบนี้นะครับใช้สลิงดูดนะครับในลักษณะนี้นะนะครับผมถ้าดูดมาได้นะครับผมถ้าดูดมาได้แสดงปั๊มไม่เสียถ้าหัวไม่ออกก็แสดงว่าหัวพิมพ์ตันนะครับแต่ถ้าดูดแล้วมันมีแต่ลมเหมือนเราดูดน้ำแล้วหลอดมันแตกถ้ามันมีแต่ลมมานะครับแสดงว่าปั๊มของเราเนี่ยมีปัญหาซึ่งนะครับรุ่น body นี้ต้องบอกว่ารุ่น body นี้เลยนะครับผม ใช้ไปสักพัก ต้องได้เปลี่ยนปั๊มกันนะครับต้องได้เปลี่ยนปั๊มกันนะครับปั๊มเสียแน่นอนนะครับปั๊มเสียแน่นอนพอถึงอายุต้องได้เปลี่ยนปั๊มนะครับให้เราสังเกตง่ายๆก็คือถ้าเราใช้งานประจำโอกาสหัวจะตันหรือเสียเนี่ยน้อยมากเพราะมันเป็นเครื่องรุ่นใหม่อยู่นะครับหลักๆคือปั๊มเนี่ยปั๊มชุดปั๊มตัวนี้แหละที่มีปัญหานะครับให้พี่ๆเช็คดูที่ชุดปั๊มกันก่อนนะครับแก้ให้ตรงนะครับไม่งั้นเราล้างหัวพิมพ์ไปถอดออกมาล้างมันก็ยังใช้ไม่ได้ถอดเข้าถอดออกบ่อยๆเสี่ยงหัวพิมพ์ช็อตแล้วก็ช็อตลงบอร์ดด้วยหัวพิมพ์ถ้าไม่ชำนาญหรือเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ถ้ามันไม่สุดๆจริงๆนะครับผมไม่แนะนำให้ถอดนะครับผมไม่แนะนำให้แกะนะครับเพราะว่าถ้าแกะออกมาเนี่ยมันต้องรับความเสี่ยงด้วยบางทีเราไม่ชำนาญแกะออกมาใส่กลับเข้าไปเนี่ยคือบางทีเราแกะหัวพิมพ์ออกมา เราแกะหัวพิมพ์ออกมาปุ๊บเราบอกว่าเอ้ยเราเป่าแห้งอะไรแห้งเรียบร้อยแล้วนะแต่ตรงสายแพรเราใส่เข้าไปไม่ดีนะครับมันจะทำให้ช็อตได้นะครับเวลาช็อตช็อตลงบอร์ดช็อตลงหัวพิมพ์แบบนี้ก็ซ่อมไม่คุ้มนะครับผมฝากไว้ด้วยครับ